รอบนี้เราก็สั่งทำผลิตไว้ตั้งแต่เมื่อปลายปีนะคะ ก็ให้ทางช่างเนี่ย เขานะคะสั่งทำขึ้นมาเพราะว่าเราต้องการงาน คัดที่มีความหนาตรงนี้ รอบนี้จะนำกลับไปได้ 8 ใบนะคะ เพราะว่าจะโอเวอร์เวทของน้ำหนักเกิน เดี๋ยวก็จะทยอยส่งมาเรื่อยๆ เสียงโอเคเลยนะคะ เสียงดีเลยค่ะ โอ้ละมุนมาก เสียงดีทุกใบค่ะ โอเค โอเคนะคะ